กบกบกบ
อ่ะ บอกเขาบอก
แม่งกระลุนหัวกระลุน
แช่น้ำสองวันตอบสองคำ
อย่าเอาอีกพี่บู อย่าเอาอีกอย่าคนแคปอีก เดี๋ยวชาวเน็ตแคปอีก
อันนี้ อันนี้เริ่มยังไม่เริ่ม
ยังยังยัง
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
โอเคยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วเวลาน้อย
กูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเค
ร้องไห้
เขายังจัดเลย
ล่าสุดร้องไห้เป็นออยแล้วก็สมน้ำหน้า
เออ
เอาเหรอ
อ่ะ
เวลามันน้อย ใช่ไหม
พร้อมนะ
ห้าสี่สามสองไป
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเริ่มค่ะ
อ่ะ
ฮะ
ร้อยเก้าสิบแปดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด
เริ่มเลยดีกว่าครับ
เริ่มเลย
อ่ะ
เอาคุณบูมครับเป็นตัวแทนของรายการเป็นยังไงบ้างครับสำหรับในวันนี้
อ่ะ
ค่ะก็จริงๆเอ่อจัดมาเนี่ยสี่ปีแล้ว
สี่ครั้งครั้งที่สี่
แม่งกระลุนหัว
เป็นไก่
นี่ขนาดเริ่ม
กระลุน
กลับมาก่อน
มันเนี่ย
ห้าสี่สามสองบูมอ่ะ
เนี่ยจัด จัดมาสี่ครั้งแล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะทุกร้านเนี่ยอร่อยหมดเลยคือได้รับการคัดเลือกจากรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วของเรารายการแซ่บพาซ่าแล้วก็มาวินฟินเฟอร์นะคะจะบอกว่าแต่ละร้านอร่อยมากแล้วบางที่เราอยากกินอ่ะแต่มันไปไกลมากปีนี้ก็เลยเอามารวบรวมกันแล้วก็คือจะบอกว่าทุกร้านเขาทำสดใหม่คุณภาพคัดสรรการันตีโดยนี่นักชิมตัวยงเรา
ครับ ครับ ใช่ ฮะ นี่โดยนี่ด้วยรายการคุณได้เป็นอะไรของคุณก็เป็นเป็นร้านใหม่ๆที่ไม่เคยมาออก
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
ใช่ไหม
ใจ
อยู่กับคุณแล้วแมงกะลุนหัวกะหลุนเนี่ย
อย่าลนอย่า
รวนไปหมดเลยไม่จะบอกว่าก็รวบรวมช่วยกันคัดมาแล้วของเขาก็เป็นร้านที่ไม่ได้มาออกใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็คือจริงๆอ่ะตั้งแต่ปีแรกประสบความสำเร็จมากร้านค้าก็อยากจะมาอีกคืออันนี้คือเปิดปุ๊บเต็มปั๊บ
อ่า
คือทุกร้านคือแบบพร้อมมากๆที่จะมาอีกมีทั้งร้านใหม่มีทั้งร้านเก่าที่เคยมาแล้วประสบความสำเร็จคือเยอะมากๆจริงๆค่ะ
ใช่ครับอ่าแล้วของเรา
สำหรับพี่ฝนล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ ก็อยากจะเชิญชวนแล้วกันนะคะ คนที่ยังไม่เคยมา เพราะว่า จัดมาเนี่ยครั้งที่สี่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าครั้งก่อนก่อนหน้านี้ใครพลาดไป
ครับ
ครั้งนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเราก็มาจัดโซนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้ว
ใช่แล้วเปลี่ยนโซนไปเรื่อยๆเนาะ
เนาะก็ทำให้แบบว่าคุณผู้ชมหลายๆคนได้แบบได้ทานของอร่อยๆกันทุกคนเลยมารับรองว่าคุณจะได้ของอร่อยติดมือกลับบ้านแน่นอน
ครับ
ทำไมถึงเลือกมาที่สถานที่แห่งนี้ครับหรือว่ามันเป็นเพราะว่าตอบโจทย์อะไรยังไงบ้าง
อ้าว ทำไมเลือกที่นี่
แต่พอไลฟ์
ท่านผู้บริหารเชิญ มาตาตาคุณแล้ว
นั่นค่ะ
จริงๆเราพย
ชื่อผมเถอะเออ
เราพยายามที่จะหมุนเวียนไปในทุกๆโซนค่ะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีแผนที่จะออกไปชานเมืองอะไรบ้าง เพื่อที่จะไปได้พบปะกับแฟนๆของช่องสามค่ะ
วันนี้มาแบบจำนวนกี่ล้านครับ
วันนี้มีหนึ่ง
หมูเป็นร้อย
ร้อยล้านครับ
ร้อยร้อยสองล้านค่ะวันนี้ค่ะ
ร้อยล้าน
เราทุกครั้งก็จะประมาณประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณร้อย
ร้อยล้านนี่คือเงินในบัญชีพวกเรา
สาธุค่ะ
ของคุณคนเดียวไม่ใช่เหรอ
คือมันเหมือนเป็นการคัดสรรร้านอาหารแบบหลากหลายเลยใช่ไหม
ค่ะ ก็คือร้านที่ไม่เคยออกร้านที่ไหนมาก่อน ก็จะมาออกร้านที่แจ๋วแซ่บเฟ่อร์ค่ะ ก็คือบางทีก็จะเป็นร้านที่เราเคยไปทาน แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอร่อยก็จะชวนเขามา บางร้านก็ไม่เคยออกบูธเลย แต่เราก็บอกว่าทำได้ให้เขาลองทำอาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหาเพิ่มรายได้ก็ได้
แน่นค่ะไม่มีที่เดินเลยค่ะ
คนเยอะมากแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดา เชื่อว่าวันพรุ่งวันเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่านี้อีกค่ะแต่อยากให้ทุกคนลองมาดูค่ะ แล้วก็มาเจอกับพวกเราด้วยนะคะ
ครับวันนี้ได้น้องพีพีแล้วก็น้องกองทัพมาร่วมสร้างสีสันในงานนี้ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นตัวแทนวันนี้เป็นตัวแทนของนักแสดงช่องสาม
อ่า
ตัวแทนละคร
อย่ามาอย่ามา
อย่ามาอย่ามาเลยลูกอย่ามาอย่ามาเลยอย่ามาเลย
มามา พูดเลยลูก
ด้วย
เราเข้ารายการ
พี่ฝนด้วยพี่ฝน
นี่ก็เป็นครั้งแรกของพีเลยก็ตื่นตาตื่นใจกับทุกร้านมากๆ เพราะว่าคุณแม่ก็ได้ซื้อไปให้ชิมให้ทานบ้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คืออร่อยทุกร้านจริงๆ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวซ้ำเสร็จปุ๊บหนูจะต้องแบบไปดูทีละร้านเลยค่ะ
เห็นพีพีตัวแค่นี้ แต่ว่ากินเก่งมากนะคะ
ค่ะ
พูดจริงๆว่ากินเก่งมาก โอ้โหไปที่บ้านทั้งหมดเลยแต่ละอย่างไม่เหลือเลยพี่ตันเรียบเลย
ครับผม
แก้ตัวไม่ได้อะกองทัพพีละครับมองอาหารอะไรเป็นพิเศษหรือชอบอะไรเป็นพิเศษไหมครับในบูธที่
จริงๆจริงๆเมื่อกี้เดินอยู่บนเวทีใช่ไหมฮะแต่ว่าใจพี่ลอยแบบว่าในแต่ละ
เพราะกินอาหาร
มุมแล้ว
มันช่วยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็
อยากซื้อไปฝากใครไหมคะ
อะไรนะครับ
อยากซื้อไป
คุณแม่ครับ
อ๋อ
ก็
คนเดียวเลยเหรอ
ครับผม
คุณแม่ครับโอเคครับ
พี่มาวินด้วยครับ
โอเคครับ
อย่างนี้ก็ต้องอุดหนุนน้ำพริกกากหมูป่ะครับเนี่ย
แน่นอนครับแน่นอนอยู่แล้ว
เป็น
แล้วก็มีเลมอนเนดด้วย
นี่
พี่จอยพี่พูดถึงพี่จอยเลย
พี่จอยพี่จอยนิดนึงค่ะ
ครับ
เอาพี่จอยลงมาหน่อยครับพี่จอยลงมาหน่อย
คือต้องให้พี่จอยพูดเพราะวันนี้พี่จอยร้านพี่จอยที่ผมไปในบ้านไม่แห้งขาย
ล้างของ
หมดไปแบบเท่าไหร่แล้วอะวันนี้
อ๋อ ของจะหมดแล้วอะค่ะ
ไม่ได้เข่ง
พูดเล่นพูดเล่นค่ะพูดเล่น ก็บอกบูธครั้งแรกกับจากแคปเปอร์เขาบอกว่าจริงๆ คนคึกคักมากคือคนเดินตั้งแต่เช้าเลยค่ะก็จะมาขายเลมอนดองน้ำผึ้งค่ะ
จอยเพิ่งมางานนี้ครั้งแรกเลยกะของไม่ค่อยถูกนี่ใกล้ๆจะหมดจริงๆแล้ว
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นวันธรรมดาปกติคนจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าอันนี้คือคนมาตลอดเลยค่ะก็ซื้อแบบซื้อทุกร้านจริงแน่นทุกร้านเลยค่ะก็ดีค่ะ
อยากให้ใครสักคนหนึ่งก็ได้ครับเป็นตัวแทนฝากถึงอันนี้ครับว่าจะมีถึงวันไหนยังไงบ้างใครสามารถมาช้อปปิ้งอะไรยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับงานแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ ครั้งที่ สี่ นะคะ มีตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ ที่ชั้น จี เดอะมอลล์บางกะปินะคะ แวะมากันเยอะๆนะคะ มาเจอนักแสดง มาเจอพวกเรานะคะ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ
เค
ค่ะ
insert ค่ะ มองกอง
นั่นเขามีตุ๊กตาครับตุ๊กตาตุ๊กตา
insert ค่ะ
insert ค่ะทุกคน insert
insert insert มามอง
ค่ะ insert ค่ะ insert ค่ะ